เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยเปลือกแตงโมบำรุงพืชและป้องกันเพลี้ยต่างๆได้ดี เปลือกแตงโมถือว่าเป็นของเหลือใช้แล้วเวลานำมาทำปุ๋ย สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็เป็นประโยชน์ในการบำรุงพืชสำหรับวิธีการทำนะครับสับเปลือกแตงโมให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลาย แล้วก็เปลือกแตงโมเนี่ยก็คืออัตราส่วนหนึ่งกิโลต่อน้ำเปล่าสามลิตร หลังจากที่เราหั่นหรือเราสับเปลือกแตงโมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไปใส่ในภาชนะหมักเติมข้าวสวยลงไปหนึ่งทัพพีหรือหนึ่งถ้วย ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหนึ่งช้อน เมื่อเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเรียบร้อยนะครับใช้ช้อนคนตัวซีอิ๊วดำก็จะได้ละลายน้ำได้ดีด้วย หลังจากที่เราคนทุกส่วนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว จะทำการปิดฝา ก็จะนำไปเก็บในที่ร่ม เราจะใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งสัปดาห์ ตัวนี้เปลือกแตงโมค่อนข้างที่จะเปื่อยเปลี่ยนสภาพแล้ว ลักษณะน้ำที่ได้ก็จะเป็นสีเหลือง ซึ่งถ้าเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราสามารถนำไปใช้งานในการบำรุงพืชผักต่างๆ ได้นะครับ ใช้ในการป้องกันพวกเพลี้ยต่างๆ ได้ดี ซึ่งอัตราส่วนที่เราใช้งานอยู่ก็คือเราจะใช้ หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีต้นแข็งแรงสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆให้กับพืชได้ดีทำได้ง่ายใช้เวลาหมักไม่นาน เทคนิคการทำปุ๋ยเปลือกแตงโมบำรุงพืชป้องกันเพลี้ยได้ดี เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยเปลือกแตงโมบำรุงพืชและป้องกันเพลี้ยต่างๆได้ดี โดยปกติแล้วนะครับการทำปุ๋ยเปลือกแตงโมเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบเปลือกแตงโมถือว่าเป็นของเหลือใช้แล้วเวลานำมาทำปุ๋ย จะสามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย แล้วก็เป็นประโยชน์ในการบำรุงพืชนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำปุ๋ยน้ำที่ทำจากเปลือกแตงโม เพื่อที่จะใช้ในการบำรุงพืชต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้ป้องกันเพลี้ยได้ด้วย สำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกเลยก็คือเปลือกแตงโมเปลือกแตงโมวันนี้เราจะใช้หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็จะมีข้าวสวยหนึ่งถ้วยนะครับหรือหนึ่งทัพพีซีอิ๊วดำเราจะใช้หนึ่งช้อนน้ำเปล่าสามลิตรภาชนะหมักสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะสับเปลือกแตงโมให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเปลือกแตงโมจะมีองค์ประกอบหลักก็คือส่วนที่เป็นน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกธาตุอาหารต่างๆโดยเฉพาะธาตุอาหารในกลุ่มของโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมฟลูออรีนและกำมะถันที่สำคัญเลยก็คือฟลูออรีนและกำมะถันตัวนี้จะสามารถที่จะใช้ในการป้องกันเพลี้ยได้ดีไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนต่างๆนะครับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลายนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหมักนานเกินไป หลังจากที่เราหั่นหรือเราสับเปลือกแตงโมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไปใส่ในภาชนะหมักซึ่งภาชนะหมักในวันนี้นะครับเราเตรียมน้ำเปล่ามาด้วยเรียบร้อยเลยก็คือเราจะใช้น้ำเปล่าสามลิตรแล้วก็เปลือกแตงโมเนี่ยก็คืออัตราส่วนหนึ่งกิโลต่อน้ำเปล่าสามลิตรนะครับแล้วก็นำลงไปใส่ในภาชนะหมักเลย สำหรับภาชนะหมักนะครับเราควรจะต้องมีฝาปิดให้มิดชิดตัวนี้เพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงลงไปวางไข่จะได้ไม่เกิดหนอนนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเติมข้าวสวยลงไปหนึ่งทัพพีหรือหนึ่งถ้วยซึ่งตัวข้าวสวยนะครับจะเป็นแหล่งอาหารที่สามารถที่จะย่อยสลายได้ง่ายนะครับตัวนี้เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีใช้ในการบำรุงพืชต่างๆให้มีความเขียวให้มีความสมบูรณ์เจริญเติบโต ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากใส่ข้าวสวยแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหนึ่งช้อน ตัวซีอิ๊วดำก็คือเป็นโซเดียมอีกชนิดหนึ่งก็คือหมายถึงเกลือ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติ ช่วยกระตุ้นให้พืชสามารถที่จะดูดซับธาตุอาหารได้ดี ดูดธาตุอาหารไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ช้อนคนเพื่อให้วัตถุดิบต่างๆ กระจายตัวได้ดี ตัวซีอิ๊วดำก็จะได้ละลายน้ำได้ดีด้วย หลังจากที่เราคนทุกส่วนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว จะทำการปิดฝา ถือว่าเสร็จวิธีในการทำนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยที่ทำได้ง่าย หลังจากที่เราปิดฝาเรียบร้อยเราก็จะนำไปเก็บในที่ร่ม ก็คือมันจะเป็นขั้นตอนการดูแลรักษานะครับ เก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี เราจะใช้เวลาหมักอยู่หนึ่งสัปดาห์นะครับ หรือเจ็ดวัน เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำแล้วก็ใช้งานไปแล้วนะครับ ตัวนี้เราทำวันที่ สิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ มาถึงวันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ วัน ตัวนี้เราใช้งานอยู่แล้วเป็นประจำ ถ้าเป็นภายนอกนะครับ ลักษณะเราจะเห็นเปลือกแตงโมเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ จะมีออกสีน้ำตาลบ้าง ก็คือเขาจะเริ่มเปื่อยแล้ว เวลาเรามาดูนะครับ เปิดฝาจะมีฟองอากาศ ก็คือพร้อมใช้งาน ตัวนี้เปลือกแตงโมค่อนข้างที่จะเปื่อยเปลี่ยนสภาพแล้ว ลักษณะน้ำที่ได้ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งถ้าเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ เราสามารถนำไปใช้งานในการบำรุงพืชผักต่างๆได้นะครับ ใช้ในการป้องกันพวกเพลี้ยต่างๆได้ดี โดยลักษณะการนำไปใช้งานก็คือจะเป็นการนำไปผสมน้ำรดหรือจะนำไปผสมน้ำเพื่อการฉีดพ่นก็ได้ ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบ ซึ่งอัตราส่วนที่เราใช้งานอยู่ก็คือเราจะใช้ หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร ถ้าเกิดต้องการที่จะผสมน้ำรดนะครับ เราสามารถที่จะผสมเวลาเรารดน้ำต้นไม้ได้เลย ส่วนในการฉีดพ่นเราควรที่จะผสมฉีดพ่นในช่วงเช้าอากาศเย็นต้นไม้ต้นพืชผักต่างๆ สามารถที่จะรับสารอาหารได้ดีซึ่งปุ๋ยตัวนี้นะครับหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชต่างๆ ได้หลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงกล้าไม้ขนาดเล็กเราสามารถที่จะใช้ได้ทำให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีต้นแข็งแรงสามารถสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆให้กับพืชได้ดีนะครับและยังสามารถที่จะช่วยป้องกันเพลี้ยต่างๆ ที่จะเข้ามาทำลายพวกพืชผักซึ่งกลุ่มเพลี้ยที่เข้าทำลายพวกพืชผักต่างๆ ก็จะเป็นกลุ่มของพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเราสามารถที่จะใช้ปุ๋ยตัวนี้เป็นตัวป้องกันได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจในการใช้พวกวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นปุ๋ยนะครับ เปลือกแตงโมก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถนำมาทำปุ๋ยได้ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ดี และยังถือว่าเป็นการทำได้ง่าย ใช้เวลาหมักไม่นานแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเราได้ทั้งส่วนที่เป็นปุ๋ยได้ทั้งส่วนที่เป็นสารป้องกันพวกแมลงศัตรูพืช โดยเฉพาะในกลุ่มของเพลี้ย สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้ เทคนิคการทำปุ๋ยเปลือกแตงโมบำรุงพืชป้องกันเพลี้ยได้ดี เทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ